เพื่อนก้าวแรกก็ขาสั่นแล้วครับ ไปผาหำหดนะครับ มันหดหูอะไรเงี้ยไม่รู้เนาะ ชื่ออย่างเงี้ย <laughs> กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้น 220 เมตรนะครับ ก้าวขึ้นทีละก้าวครับ อย่างมั่นคงครับ ไปไหวไม่ได้เดี๋ยวล้มนะครับ เนี่ยเห็นไหมทางขึ้น 200 เมตรก็น่าอยู่ดูอยู่นะครับ ขึ้นเขา ลงไวไม่ได้ครับ ขึ้นไวไม่ได้ เพราะว่า ทางลาดชันครับ ด้านล่างครับ
ถึงแล้วครับเพื่อนๆ ผา หำ หด ไม่นึกเลยว่าจะมีชื่อผาอย่างนี้ด้วยครับเพื่อนๆ ชื่อแปลกครับที่อุทยานแห่งชาติไทรทองครับ มาเที่ยวชมกันนะครับ สวยงามมากครับบรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ สวยจริงๆครับ ชมครับ
ไม่มีคำบรรยายครับ สวยเกินคำบรรยาย นะครับ ผาหำหด <laughs> ชื่อนะครับ มันก็คงอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปยืนตามโขดหินมันเสียวจริงๆครับ เสียวมาก สูง สูง สูงก็น้ำทะเล <laughs> แล้วก็สูงก็พื้นดิน ถ้าเรามองด้วยตามันก็ เกิน1,000 เมตรนะครับเผลอๆ2,000 เมตรด้วยซ้ำนะครับ เราก็ความสูงอะเนาะ ตึกสูง400-500 เมตร มันก็ต่ำนิดเดียวแต่นี้สูงมากนะครับ แล้วก็เห็นหมู่บ้านไกลลิบครับ หมู่บ้านนะครับ ถ้ามองด้วยผ่านเลนส์กล้องนะครับ มันไม่เห็นครับ ไม่เห็นหมู่บ้านครับ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะครับ ของเราเองครับ มันสวยมาก เห็นทิวทัศน์นะครับ แล้วก็เทือกเขายาวไกลครับ สุดขอบฟ้าเลยครับ วันนี้อาจจะมี เมฆหมอกบางบ้างนะครับ สลัวสลัวครับ ก็เลยกล้องก็เลยไม่สามารถจะผ่าน มองเห็นไกลๆได้ แต่บอกเลยว่าสวยครับ ถ้าใครได้มานะครับ ตาตึงติดใจแน่นอนนะครับ ไม่รู้จะเอาอะไรมาบรรยายว่าสวยขนาดไหนครับ เพื่อนๆต้องมาดูเองครับ มากันให้ได้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองครับ เดี๋ยวไปชมจุดต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย